อุ้ยโดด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 พี่น้องเอา นี่แหละครับเอา ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องปลาขาวตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปลาขาวน้ำแดงอุ้ยปลายังพุ่นนะครับ ตัวใหญ่เถี่ย พุ่นน่ะ ปลาตะเพียนใหญ่บ่ <laughs>
เขามาเสียขายมาไม่ว่า
เสียดายพุ่นน่ะแต่เมื่อวานครับน้ำมาเมื่อวานปลาปลามาแต่เมื่อวานแล้ว
ปลาทงขึ้นมายัง
อืม
ปลาทงน้ำหอดทงบ่
ฮอดแล้วครับ
หอดทงอยู่ปลาทงแสดงปลาปลาทงขึ้นมาดีเนาะ
น่าจะเป็นจังซั่นแล้ว
ปลาตัวใหญ่อยู่เนี่ยปลาตัวใหญ่ตัวปลาขาว
ปลาขาวมันตัวใหญ่
เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่
โดดดีกว่าพี่น้อง
น้ำไหลค่อย
โอ้ยรอด น้ำไหลบ่แห้งปานใด
มันไหลแห้งปลาถือไว้ ปลาขาวมันน้ำไหลแห้ง ปลาขาวมันน้ำไหลแห้ง
มันมีไปใช้แต่บางที
มันบ่แดดซื่อๆติแต่มันแดดมันสิเข้าอยู่นี่
ถ้าว่าเป็นน้ำบ่อเขาขาวไป
โอ้พุ่นน่ะเข้าอยู่พี่น้องทางพุ่นครับ
อายกอายเอาเอาไว้โดนยกเร็ว
โดดโดดบ่ โดดอุ้ยอุ้ยแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเวลาใดก็ได้ ปลาขาวนะใหญ่แห้งครับ ตัวใหญ่ครับพุ่นน่ะเต็มไม้เต็มมือ ค่าหาหกเส้นหมดเลยนี่ ยับมาจักหน่อย ใส่ล่ะผมลืมเบิ่งใส่ใส่ผมเบิ่งจักหน่อยกันนะเช้านี่ ใส่ใส่ยกเบิ่งไม้เนี่ยพ่อ
สวัสดีปลาไม่ได้ไปถ่ายรูปไปอยู่เนาะ
โอ้ เอา เช้านี่ <laughs> มาบ่ทันโดนเด้นี่
แม่ยกขึ้นไปเบิ่งไหมนะ
<laughs> นี่ตัวใหญ่ๆไหม
ว้าจริง
ตัวปลาไหมมันใหญ่คักแท้
ว่าแต่มันบ่ตายเว้ยเอาขึ้นจากน้ำมันตายไว้
โอ้ยงามคัก อันได้ได้ได้ตัวใหญ่ นั่น เอามาอยู่พี่น้องได้อีกอยู่ตัวนึง
โอ้โหอยู่วัด
เมื่อวานนี่หกโล
ขายวัด
ปลาโลขายโลเท่าไหร่ครับ
ก็ห้าสิบบาท
โลละห้าสิบครับพี่น้องเป็นขาย หกห้าสามสิบสามร้อย <laughs> วันได้เงินสามร้อย ขออภัยครับไหลมา ผาดของทางน้ำเฮ็ดให้น้ำไหลคอย ปลาเลยบ่แล่นถ้าเอาเอาออกเพิ่นว่าปลาน่าจะเข้ามาซ้อหลาย ถ้ามีคนไปไปไปดึงออกนะพี่น้อง ไปดึงออกไปอันนี้ออกงัดออกให้ให้น้ำมันไหลแห้ง นะครับ อุ้ยโดดตัวบักใหญ่ครับพี่น้องแต่ละตัวครับ สะออนเอา สะออนปลานะครับตัวใหญ่ตัวงามดีพี่น้องแต่ละตัว ใหญ่แห้ง เอาเบิ่งพี่น้องลุ้นกันครับโดดอีกวะ นั่นครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ยคุณนะเอาตกรอดกับพ้องกันเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องปลา ปลาขาวนะครับ นี่ครับเขาอยู่ส่วนน้อยครับตัวน้อยน้อยก็เขาอยู่ดอกอุ่นทางบนตัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับบนตัวใหญ่ครับผม โอ้ยตัวปลาขาวแม่สะอ่อนดิ ใหญ่แห้งครับพี่น้อง ปลาขาว นะครับเพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับตื่นน้ำปลาน้ำแดงหัวแรกเลยพี่น้องเนี่ย นะมันอาจจะยังบ่ทันหลายปานใดดอกแต่ว่าก็ได้เบิ่งบรรยากาศ อยู่ บรรยากาศการยกสะดุ้งยกย่อ อ่า บริเวณลำห้วยธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง ลำห้วยทางอำเภอ กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีของเฮานะครับพี่น้อง โอ้เขาอีกแล้วครับพี่น้องผลเขาอีกแล้วผลเห็นวะ สะดุ้งกัน บาทละตัวสองตัวอยู่นะครับ บาทละตัวสองตัวไปบาทสามบาทสี่ก็มีเด้อพี่น้องเนี่ยแต่ว่าก็ เมื่อวานนี่ว่าถือคักอยู่นะครับมื้อนี้ก็น้ำไหลคอยลง นะฝนต้องให้รอให้ฝนมาอีกรอบหนึ่งหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้อยู่ อ่า อันนี้ก็ได้ประมาณสามโลแล้วล่ะคิดว่าประมาณสามโล เช้านี้นะครับยกไปบ่ทันโดดนะพี่น้องประมาณชั่วโมง เพิ่นได้สามโลแล้วนะ ถือว่าได้หลายพอปลามันตัวใหญ่พี่น้องปลาตัวใหญ่ดี นะครับเอ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นคลิปสั้นๆในเบื้องนะครับอ่า ว่าน้ำแดงเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องในทางจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นน้ำแดงหัวแรกนะครับปลาก็พอพอได้เก็บอยู่ยังบ่ทันพูปานใดดอกครับผมอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอาเบิ่งอีกจักจังหวะนึงครับ เขาบ่ นี่ก็เขาบ่ รอดเบิดพี่น้องเอ้า นี่ครับบรรยากาศครับผม